ท่านอาจารย์มั่นนะครับใครก็ร่ำลือทั่วประเทศไทย ท่านยังฉันหมากอยู่เหรอว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันเคยเป็นพระอรหันต์เรียกว่างั้นนะเราธาตุขันธ์ของพระพุทธเจ้าติดแต่พระพุทธเจ้าไม่ติดคือธาตุขันธ์นี่เป็นสมมุติทั่วๆไปเหมือนกันเพราะธาตุขันธ์เป็นสมมุติสิ่งนี้เป็นสมมุติมันเข้ากันได้เข้าใจไหมเพราะงั้นมันถึงติดได้เบื่อได้ทุกอย่างนั่นหัวใจนี้ไม่ติดอะไรพูดง่ายๆอันนั้นเป็นนิมุตล้วนๆแล้วสมมุติเข้ากันได้สนิท ติดได้ทั้งนั้นแหละ จึงได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังให้ชัดเจนแจ่มแจ้งทอลงมาจากหัวใจที่มันจ้าอยู่นี่แล้วนะ ใครจะว่าบ้าแล้วไม่สนใจ เพราะอำนาจแห่งความเมตตาสงสารมันเหนือทุกอย่างแล้วเกินกว่าที่จะมาถือสีถือสาเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เห่าวอกวอกแวกแวกปากอมขี้มาเห่าเฉยนี่ปากอมธรรมนี่นะนั่นหัวใจเป็นธรรมออกมาทางปากก็ปากเป็นธรรมสอนโลกเพื่อความพ้นทุกข์เป็นมหามงคลอย่างยิ่งแล้วเสียที่ไหน ท่านนะพิจารณาสินะ ขอมันรู้ขึ้นมาภายในใจเถอะ ไม่ต้องไปหาพยานที่ไหนมันครอบโลกธาตุไปเลยทีเดียว ใครจะว่าอะไรๆมันไม่ได้สนใจนั่นแหละหลักธรรมชาติแท้หัวใจเข้าใจไหม ใจดวงนี้เป็นอย่างนั้นส่วนธาตุส่วนขันธ์ของเราก็เป็นธรรมดา มีกิริยาท่าทางอะไรๆนี่เพียงนำมาใช้ตามกิริยาของสมมุติต่างหากนะธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยจึงเรียกว่าวิมุตติพ้นจากสมมุติความเคลื่อนไหวโดยประการทั้งปวงแล้วนะ ธาตุขันธ์เราเป็นสมมุติเป็นความเคลื่อนไหวธรรมดา โลกเขาเป็นยังไงมันก็เป็นได้อย่างนั้น นี่จึงยกตัวอย่างเราพูดออกมาอย่างจังๆเลยใครจะว่าเราบ้าก็บ้าเช่นยาเสพติดเอา มันอย่างที่เขาถามเนี่ยบทที่เราสลดสังเวชตอนหนึ่งนี่นะ ท่านอาจารย์มั่นนะครับใครก็ร่ำลือทั่วประเทศไทย ท่านยังฉันหมากอยู่เหรอว่า โอ้ยเราสะดุดสลดใจมากนะท่านยังฉันหมากอยู่เหรอ หมากไม่ฉันหมากดีหรือคืออรหันต์ว่า <laughs> ผู้ฉันหมากลบล้างไปหมดเลย มันสลดสังเวชนะเนี่ย ก็นี่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เข้าใจไหม แล้วเคยกินเคยเป็นมาไงมันก็เคยคิดของมันเช่นแม้แต่สูบบุหรี่ มันก็ติดอยู่ในธาตุในขันธ์ของ กับบุหรี่นะ เอายาเสพติดเอามาสิเอาพระอรหันต์มากิน ธาตุขันธ์ของท่านติดเข้าใจไหม เอาพระพุทธเจ้ามากิน ธาตุขันธ์ของพระพุทธเจ้าติดแต่พระพุทธเจ้าไม่ติดเข้าใจไหมคือธาตุขันธ์นี่เป็นสมมุติทั่วๆไปเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสมมุติพวกยาเสพติดเข้ากันได้สนิทเพราะงั้นตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวกคนสุดท้ายนี่เป็นเรื่องธาตุขันธ์เดียวกันเป็นสมมุติอย่างเดียวกันติดได้ในสิ่งที่ควรติดเข้าใจไหมล่ะนั่นแหละอย่างที่เขาว่าท่านยังฉันมากอยู่เลย โคตรพ่อโคตรแม่มันเคยเป็นพระอรหันต์เรียกว่างั้นนะเราเข้าใจไหม <laughs> มึงยังไม่อวดดีต่อพระพุทธเจ้าวะ เราอยากพูดอย่างนั้นหรือพูดแล้วเหรอ <laughs> โม่ คนหนึ่งพูดด้วยหลับตาพูดคนหนึ่งจ้าอยู่ตลอดเวลา อะไรควรจะสมมุติทั้งหลายมันก็เป็นไปตามมันมันรู้อยู่นั่น อะไรที่เป็นวิมุตติเข้าแตะไม่ได้นั่นเป็นอันนั้นต่างหากเรื่องสมมุติมันก็เข้าได้ ยังเอายาเสพติดมาให้กินนี่ติดหมดแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ติดธาตุขันธ์ท่านน่ะติดเพราะธาตุขันธ์เป็นสมมุติสิ่งนี้เป็นสมมุติมันเข้ากันได้เข้าใจไหมเพราะงั้นมันถึงติดได้เบื่อได้ทุกอย่างนั่น ส่วนธรรมชาตินั้นไม่มีหมด ให้พากันเข้าใจเอานะนี่พูดอย่างจังๆออกมาจากหัวใจหัวใจนี้ไม่ติดอะไรพูดง่ายๆขึ้นจะว่าสมมุติแล้วไม่มีเลยที่จะไปติดได้อันนั้นเป็นนิมุตล้วนๆแล้วอันนี้ส่วนธาตุส่วนขันธ์เป็นสมมุติเหมือนโลกทั่วไปก็ติดได้เหมือนกันเป็นได้เหมือนกันนั่นเองพากันจำ <coughs> มีใครพูดอย่างนี้ล่ะ อย่างหลวงตา ผีบ้าหลวงตาบัวพูดอยู่นี่มีใครพูด ที่ว่าอะไรติดได้อะไรติดไม่ได้นี่ไม่มีใครมาพูดคำว่าพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีอะไรติดเลย องค์พุทธานั้นยอมให้นั่น ส่วนธาตุขันธ์นี่เหมือนสมมุติทั่วๆไปก็ต้องเป็นสภาพตามสมมุติทั่วๆไปนั่น นี่พอพูดอย่างนี้แล้วระลึกถึงยาไอ้พวกที่เขาขายเกลื่อนตลาดนี่นะ คือยาชนิดบางชนิดมันมียาเสพติดอยู่ในนั้น เวลากินแล้วไม่ได้กินอยู่ไม่ได้ติด อันนี้เราก็ เขาก็มาถวายกินธรรมดาเนี่ยกินไป พอกินไปไปปั๊บรู้อ๋อนี่มียาเสพติด ถ้าจะพูดถึงเรื่องว่ายานี่ยาเสพติดมันจะเทือน ต่อ สินค้าของเขาเข้าใจไหมล่ะ กระเทือนต่อโรงงานต่อสินค้าของเขาพูดไม่ได้ แต่พูดกระซิบกันเฉพาะ เพราะอันนี้เป็นยาเสพติดออกมานี้ไม่ได้กินอยู่ไม่ได้อยู่ลึกๆนะ เนี่ยธาตุนี่แหละธาตุขันธ์มันรับกันแล้วถึงเวลามันรู้มันอยากแล้วนั่นเข้าใจไหม นี่ละธาตุขันธ์อ๋อนี่มียาเสพติด พองานก็ปัดเลยทีนี้พอรู้แล้วปัดเลย ไม่พากันเข้าใจอย่างนี้นะ สมมุติเข้ากันได้สนิท ติดได้ทั้งนั้นแหละสมมุตินะ